ไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเราชนะเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาท เราจะทำยังไง เรามาชมรายละเอียดในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักทุกๆท่าน มาพบกับช่องข่าวดังตามกระแสกันอีกแล้วนะคะ ก่อนที่จะรับชมเนื้อหาในคลิป ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทำคลิปด้วยนะคะ หลังจากสองกลุ่มที่มีเป๋าตังตรวจสอบสิทธิ์เราชนะได้ที่ ดับเบิลยู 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 เราชนะ ดอท คอม ในวันที่ ห้า คือวันนี้แล้ว หากไม่ผ่านวิธีจะมีวิธีแก้ไขอย่างไร พร้อมเปิดไทม์ไลน์การรับเงินของสองกลุ่มจะเข้าวันไหน และจะจ่ายงวดต่อไปเมื่อไหร่ เช็คกันเลยค่ะ วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือเป็นวันแรกค่ะ ที่เงินเยียวยาในโครงการเราชนะ จะโอนเงินให้กับประชาชนกลุ่มที่หนึ่ง คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน โดยกลุ่มนี้จะได้รับวงเงินครั้งแรก หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท หรือ เจ็ดร้อย บาท หลังจากนั้นก็จะได้รับวงเงินอีกครั้งละ หกร้อยเจ็ดสิบห้า หรือ เจ็ดร้อย บาท ทุกวันศุกร์ในวันที่ สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ และวันที่ สิบห้า สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกเหนือจากเป็นวันแรกของการโอนเงินให้กับประชาชนที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว ประชาชนกลุ่มที่สอง หรือกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่ง หรือโครงการเราเที่ยวด้วยกัน ซึ่งเป็นกลุ่มที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของแอปพลิเคชันเป๋าตังที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็สามารถที่จะตรวจสอบสิทธิสถานะหรือผลการคัดกรอง เพื่อให้ได้สิทธิ์ในโครงการเราชนะในวันเดียวกันค่ะ วิธีตรวจสอบสถานะผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะกลุ่มที่สองคือเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 เราชนะ ดอท คอม คลิกเข้าไปที่เมนูตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ กรอกข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วนเพื่อใช้ในการตรวจสอบสถานะ ก็คือหมายเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของคุณเอง ชื่อนามสกุลภาษาไทย วันเดือนปีเกิด กรอกตามข้อมูลหน้าบัตรประชาชนค่ะ แล้วก็กดปุ่มตรวจสอบสถานะ แล้วก็รอระบบแจ้งว่าคุณคือผู้ที่ได้รับสิทธิ์หรือไม่ ถ้าคุณ และซึ่งกรณีในกลุ่มที่สองที่ตรวจสอบสถานะแล้วพบว่าไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ ก็สามารถทำเรื่องเพื่อขอทบทวนสิทธิ์ ซึ่งจะมีขบวนการดังนี้ค่ะ ก็คือ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เพื่อแสดงความประสงค์ขอทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ ถึง แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งกระทรวงการคลังจะนำข้อมูลผู้ที่ร้องขอทบทวนสิทธิ์ไปคัดกรองใหม่อีกครั้งตามคุณสมบัติที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และสามารถตรวจสอบผลการทบทวนสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ได้เหมือนเดิมค่ะ และไทม์ไลน์การตรวจสอบสิทธิ์โครงการเราชนะของประชาชนกลุ่มที่สอง วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรวจสอบสถานะการได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม แล้ว แล้วคุณได้รับสิทธิ์นั้น ภายในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านก็สามารถเริ่มกดยืนยันสิทธิ์ผ่านเป๋าตังและได้รับวงเงินเป็นครั้งแรกจำนวนเงิน สองพัน บาท และได้รับวงเงินงวดต่อไปทุกวันพฤหัสบดีครั้งละ หนึ่งพัน บาท วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ วันที่ สี่ และวันที่ สิบเอ็ด วันที่ สิบแปด และวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเงินในวงเงินในโครงการเราชนะสามารถสะสมและใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และท่านไหนที่ไม่ผ่านการคัดกรองสิทธิ์ สามารถขอทบทวนสิทธิ์ได้ภายในวันเวลาที่กำหนดไว้ในข่าวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจค่ะ